อยู่ตรงนั้นลูกอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น <laughs>
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเมจิค่ะ
อุ้ยจับ
เมจิ
อันนี้ชื่อหนูหรือชื่อน้องคนนั้นคะ และน้องคนนั้นมีชื่อไหมคะ ชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไร
หมอนทองค่ะ
สักหน่อยไหม
ดู ไกลๆนึกว่างูแท้ๆคือทุเรียนนี่เอง
ไปลุยเลยกิน
ไอ้ที่น้องแขวนมานั่นคือ เป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่า
เขาเป็นคอหรือเปล่า
หรือเป็นอะไรฮะ
สัตว์เลี้ยงค่ะ
โห
เลี้ยงงูนี่งูพันธุ์อะไรครับ
ลูก
งูหลามทอง
หลาม
งูหลาม
ค่ะ
โอ
ทอง
โอ้้ยเขาอายุเท่าไหร่หนูรู้ไหมลูก
ขวบหนึ่งค่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วตัวหนูอายุเท่าไหร่คะ
5 ขวบค่ะ
เยี่ยมมากพูดเสียงดังฟังชัดเลยเคยไหมคะที่มันเล่นอยู่ตรงนั้นแล้วพันพันพันแล้วก็พันแน่นเลยมีไหมคะ
เคยค่ะ
เฮ้ย
จริงเหรอ
เอ้าแล้วทำไงอะคะ
ก็เอางูออกค่ะ
เอางูเราเอง
พี่หอยก็ถามไม่ได้
ตอบซะพวกเราร้องมอเลยลูก
หมอนทองเล่นกับคนอื่นได้ไหมลูกเมจิ
เล่นได้ค่ะ
คือสัตว์พวกนี้เนี่ยเราจะต้องทำความรู้จักกับเขาก่อนแล้วก็ที่สำคัญคือเราขอเอ้ย
ดู ชอบใจ
ขออนุญาตจับก่อนได้ไหมคะ อุ้ยตัวนิ่มจังเลยอ่ะหมอนทอง ค่ะ เนี่ยเราสนิทกับเขาได้พี่
ชอบชอบ
โอ้ย ไหนหนูมาใกล้ๆสิลูก
และเอาอย่างนี้เอาไหมคะ
แน่
กลัวเหรอคะครูเงาะ
ครูเงาะ ครูเฉยเฉยดูกลัวที่ไหนล่ะเนี่ยหืม
นอกจากไอตัวเนี้ยมีสัตว์เลี้ยงอย่างอื่นไหม
พาหมอนทองกลับก่อนลูกครูไม่ค่อยชอบกินหมอนทองเพราะว่ามันอ้วน โอ้ย
เออ